จำดองกระปูคิดเบิ่งดูแนวกินของเขา
มันก็กินบ่ลงอยู่
น่ะ
นานว่าเลยตัว <laughs> รออีแม่ให้ซื่อๆ
นี่แม่อย่าให้มาซึ่ง
ของแซ่บบ่ได้แต่ปากเจ้า ล้างเถื่อเขาเกี่ยว
ให้มันได้ไอ้เขาเดินดังดังตัว
จำดองกระปู คิดเบิ่งดู แนวกินของเขา ของแซ่บบ่ได้แต่ปากเจ้า ล้างเถื่อเขาเอาเกี่ยว ตา อยากซื้อผ้าไหมให้พ่อแม่ใส่ บ่มีปัญญา แม่ จำดองปู
เอาไอ้น้ำปลาใส่น้ำแม่ เข้มหรอบ่
แวะมาเล่นน้ำปูเพชรครับพี่น้อง แวะมาเล่นน้ำปูเพชร
บ่ได้แวะมาเล่นน้ำเพิ่นแวะมากินข้าว
แวะมากินข้าวละธรรมดากับ
หากินข้าววัด
หากินข้าววัดช่วงนี้คือต้องกินข้าววัดนะเพราะว่าเงินกับว่าได้น้ำข้าเจ้า ก็เลยแวะมากินข้าววัดพอดี
วันพิการพอแห้งแล้วยังบ่ได้เงินพิการ
เสียไว้แม่ดองกับปูนี่ละนี่ละพี่น้องครับนี่ที่มาของเพลงคิดฮอดพ่อแม่ของสายัณห์ วันรุ่งนะครับเนี่ยจำดองกระปูเนี่ยคิดเบิ่งดูแนวกินของเขา อันสิไปจำเนี่ยกะมาจำแช่งนะเพลงนี้
แม่น
<laughs> มันบ่มีแนวสิจำแช่งกันวะ
จำสมปะน้อยก็บ่คือเนาะ
คือ
จำบองปลาแดกก็บ่ได้
เพลงนี้ เป็นเพลงที่คนฟัง ฮ้องไห้มาทั่วประเทศไทยครับพี่น้องคิดฮอดพ่อแม่เป็นหยังคือจังหวะจังสั่นวะติ บางคนถามว่ามึงมักเพลงนี้บ่เคยถามบักแอดดี้เพียงก้อยเด้มันหวานบ่มัก บัดพอตามาถามเที่ยวหลังตอนพอมันตายแล้วนี่ เลยถามว่าผมมักคักอ้ายเพลงนี้เป็นหยังคือมักพอผมตายเพราะนั้นวะ <laughs> แสดงว่าคันพองบ่ตายนี่มึงบ่ได้มักเพลงนี้ตัวนี่ดอก <laughs> นี่แหละพี่น้องครับตะจีมันก็แซ่บดีเนาะจำดองกับปู นี่
แม่น
แต่ว่าตอนนี้มันทันได้มันปานใด
มื้อนี้ก็สิไปหาอีกอยู่
มันเป็นจังไดแม่หันกินดองกับปูมันตันบ่ขึ้นมาบ่
แค้นนะลูก
แช่นขึ้นมา
เออมันเห็นคือเห็นปอย เรามักเลย
เราไปดีแล้วเราไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าแล้ว คือเว้าง่ายซะคือว่า หมดทุกข์หมดโศกแล้ว เพิ่นหมดทุกข์แล้วได้พวกเฮานี่คือสวนต่อไป สวนต่อไป มาที่นี่เดี๋ยวนี้อีแม่นะครับ <laughs> มาอยู่น้ำ มาอยู่วัดนี่ละเอาทำเขาในใจมันจะได้สวง ได้สบายใจขณะของอยู่พุ่นก็สิเห็นนั่นเห็นนี่ก็สิอีกละเผลอๆเพชรสายันและรอดเข้าไปชินฮอดพ่อแม่มันให้ก้อมกันในยุคปทุมรัฐ อันนี้คือแม่ของหลวงปู่เพชรครับพี่น้องครับ ประหันไปเฮ็ดบุญหาเฒ่าพ่อ พ่อสุดนะครับ ที่ปทุมรัฐ เฮ็ดบุญ เอาคือพันเสาร์อาทิตย์นี่
อิ่มแล้วเด้
กินอิ่มแล้ว เออ อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
ไอ้แม่เราก็อยากถ่ายลงซื้อกินแล้วก็กินแล้วก็อิ่ม
เออ ถ่ายลงซื้อ เออ ฮู้ยักษ์บ่มากินข้าวก้นบาตรบ่นี่
มาแม่ มาแม่
มาแม่
ยังหลายอยู่
มาแม่ละ ยักษ์
ปลาป่นไก่แท้
มา
มา มา
มา มากินข้าว
มา ยักษ์ขึ้นมา ไม่หมอนี่แม่
มา มา
มากินลูกนะ
อันนี้ก็ร้องเพลงมาแล้วเด้อนี่ เพลงแมวพาเที่ยวเด้อนี่ หมอนี่ นี่ขนาดเขียนให้มันท่อนเดียวมันก็เอิ้นยากส่ำนี้เลย
ว่าเต็มเพลง
สิเต็มเพลงละมึงเอ้ย
บ่ตอบสนอง
บ่ตอบสนอง ครับ คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้พี่น้องครับ อันนี้เบิ่งทางยูทูบเด้อ เออ เบิ่งทางยูทูบนะครับ เอา มื้อนี้ก็ญาติโยมก็มาหลายนะครับ แต่ว่าตอนนี้มัน 3 โมงกว่าแล้วนะครับ 3 โมงกว่าแล้ว พากันแวะมาหากุฏิคามมีแม่ แวะมาหากุฏิคามก็เลยแวะไปเล่นนำปู่เพิ่นกันหั่นนะ
เห็นว่าลูกกุฏิคาม
ยังบ่มี
ยังบ่เห็นจักเทื่อ ยังบ่เห็นจักเทื่อ
โอ้ มันบ่ทันออก
เออ บ่เห็นจักเทื่อ
หนาวๆ ก่อน เดือนหน้า เดือนหน้า
หนาวจัง
เออ หนาวจังฝิง เอา สรุปแล้วมื้อนี้คือ เหตุผลแท้ๆ คือมาพาสายัณห์มารอให้ผู้เฒ่าไห้ บางคนว่าคลิปอีหยังนี่ มันบ่แม่นนะครับ พี่น้องครับ ญาติโยมเพิ่นก็กำลังเข้ามาอีกแล้ว เดี๋ยวก็สิเซาถ่ายเอาละ เอาไว้ส่ำนี้ก็แล้วกัน เอาอีแม่
มาเลย มาสิเลย
เออ สบายใจขึ้นมาแน่เนาะอีแม่เนาะ เออ มาอยู่นี่สบายใจแล้วล่ะ เออ เออ สบายใจ เออ พุ้นล่ะครับ บ้านก็อยู่พุ้นละ อยู่ปทุมรัฐพุ้นละ มาอยู่ถาวรก็ไกลเติบอยู่ อยู่นี่สิได้สบายใจ ยักษ์ได้มากินใส่มันกูได้ยักษ์
มาเด้อ เขา
เอิ้นยากแท้ งวนี่ ไปแล้วพี่น้อง ครูยักษ์ บ๊ายบายนะครูยักษ์ บ๊ายบาย บ๊ายบาย มึงฮู้จักบ๊ายบายบ่
ร่ำรวยบัด